อะไรยังไงนะพี่พอดีผมไม่ได้
1,350 ค่ะ 1,200ก็ได้แต่ค่าห้องไปจ่ายเอง
คือยัง
ค่าห้องลูกค้าไม่จ่ายเอง
อ๋อ
เสร็จเร็วเปิ้นได้ ค่าตัว 1,200ค่ะ ชั่วโมงนึง
ทำอะไรได้บ้างครับพี่ บอกน้องผมหน่อยพอดีน้องผมมาครั้งแรกจริง
ถ้าถูกใจคนไหนก็เรียกไปคุยส่วนตัว
อันนี้คือห้องละคืนละ หมื่นกว่าเนาะ
14,000
14,000
บ่ 7,000
ออกไว้
เอามือเอามือ
เออสอง
อยู่พี่กันเลย
20,000กับ700 บาท 20,700ที่เขาเรียกว่าหมื่นเออ11,000
ห้องคืนละหมื่นกว่า มาเบิ่งกันจ้า อันนี้คือเตียงนอน เออไผ่ก็พูดแล้วนะว่าเตียงนอน <laughs> นี่คือเตียงเสริม ขอเตียงเสริมเพิ่มนี่คือ 2,500เนาะ2,500 บาท 590 นี่ เพราะว่าเรามี
คนใส่
<laughs> คนมาจ่ายเงินเพิ่มมานำ
ใช่
เออคนมาจ่ายเงินเพิ่มมานำก็ถือว่าห้องกว้างสะอาด นี่เลย ห้องน้ำห้องน้ำก็ใหญ่ก็โอเคอยู่
ไว้กดลิฟต์
จะไปเที่ยวกันจ้า ไปใส่
ไปบาร์โฮ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปชอบกินมักถั่วเรียน บาร์โฮสอย่างอยู่นี่
เขาห้ามมาเอาไปเรียนเข้าห้อง
แมนกินเขาจะให้ได้กินแต่อยู่นอก
แต่จริงๆไม่
บอ
ลูกโล
ก็เหมือนกันนะ
ถ้ายิ่งเรา
ก็คือกันเฮ้ยแต่ว่าลูกแกนมันอย่างใหญ่เนาะตั้มเนาะ
เขาบอกเราขายแพงเลยนะขายแพงไหม ปกติเขาไม่รับไปขายที่ไทยว่าเอาที่
เขารับที่ไทย
ไม่ต้องดูในเน็ตแล้วนะ มาดูของจริง
เอาจะไปเบิ่งอย่างก่อนตั้มตั้มลองอธิบายดูมันจะได้สุภาพ
เราจะไปดู จิมมี่เปิดขวด
มายากล
มายากลมายากล
จิมมี่เปิดขวดได้ คืออะไรวะ
แข็งแกร่งขนาดไหนก็ไม่รู้
ใช่อันนี้คือเขียนด้วย สี งามก็ลายมือ เป็นยังไง เป็นโตเป็นยังไง มันคล้ายๆคือมายากลเนาะ
มีลามเข้าดีขนาด
น่าจะเป็นมายากลแล้วก็ตั้มเบิ้งเบิ้งเราแล้วหนาตั้มตั้มเบิ้งครั้งที่สอง
อันที่สองครับ แต่ว่าไอ้ที่เขาเขียนนะเพิ่งเห็นครั้งแรก ตกใจเหมือนกันว่าเขาเขียนสวยกว่าลายมือเราอีกอะ
สวยกว่าลายมือ
ดูให้ดูอีกที
เที่ยวไหม
พาน้องมาครั้งแรกเลยพี่
น้อง ใช่ไหมคะ 1,200 หล่อเที่ยวไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ อันนี้อะไรยังไงนะพี่พอดีผมไม่ได้
1,350 ชั่วโมงหนึ่งค่ะ 1,200ก็ได้แต่ค่าห้องไปจ่าย
คือยัง
ค่าห้องลูกค้าไม่จ่ายเอง
อ๋อ
เสร็จเร็วเบิ้ลได้ ค่าตัว1,200ค่ะชั่วโมงหนึ่ง
ทำอะไรได้บ้างครับพี่ บอกน้องผมหน่อยพอดีน้องผมมาครั้งแรกจริง
ถ้าถูกใจคนไหนก็เรียกไปคุยส่วนตัวได้
เพราะว่าโปรไม่เหมือนกัน
โปรไม่เหมือนกัน ถูกใจคนไหนก็เรียกไปคุยส่วนตัวได้1,350
รวมห้องใช่ไหมครับหรือเอาคุยกับเขาก่อนไหมล่ะ
คนไหนบอกน้องเขาได้นะคะ
ชอบคนไหน
1,200ก็ได้นะแต่
เออ
ชอบคนไหน
ลองไปคุยกับเขาก่อนไหมเดี๋ยวพี่วนมารับเดี๋ยวพี่เดินขี่รถดูก่อน
ชอบคนไหนเรียก
ลงไปก่อนไหมล่ะ
มาเที่ยวร้านนี้ก็ได้ คนละร้านก็ได้เดี๋ยวพี่เขาวนมาบอก
เออเดี๋ยวพี่วนมา
บอกลงมาเลยค่ะคนข้าง
นั่ง ให้คนไม่ไอ้นี่ก็มาถามเนาะ
อ่า
สงสัยต้องพาตูบี้มาแล้วให้ตูบี้พูดแล้วให้แบบ
เอ อโอ้ถ้าบ
ตูบี้เนาะ
ถ้า ตูบี้นี่ถือว่า
เออ
น่าจะเอาอายเนาะอายเนาะ
เออ
อายก็น่าจะบ่นะน่าจะบ่ถนัด
น่าจะ
เป็นจังไหนบ๊อบบี้
มาแบบ โอ้ บอกบ่ได้บอกบ่ได้เลย ต้องมาลงตัวจริง
อันนี้
ต้องมาลงตัวจริง
อันนี้ที่ไหน
ต้องมาลงตัวจริง
นากาตะพัทยา
บอกกานางบอกกา
บอกฮะไอ้นี่
อุตส่าห์เปิดไฟเขียวให้ฮะเลือกเป็นน้ำเอื้อยมาบ่
แม่เขามีการเลย
หรือว่านิดมาด้วยวะ
เออ
ก็เลยพูดไม่ออก
เออ
เออว่ะมีเหตุผลนะเนี่ย ตายแล้ว
เรือเป็นน้ำเขามาน้ำบ่
บ่
ลองมึงบอกเขายุ่งแฮมแล้วมากันสามคน
โอ้ยบ่กล้ากัน
บอกกาคือกัน